หรือเปล่า
เอาแม่งเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คันนี้ล้มหมดก็ถ้าเขาไปได้หมดก็เกือบล้านอ่ะ
46 อันอันละ15,000
ไอ้เหี้ยกู เน้นแบบ buff ใน fight ด้วยไม่เน้นตีเน้น buff กูวิ่งวนใน fight อ่ะด่า
นี่เขาจอดรอละ
ปิดถนนเลยปิดถนนเลยปิดถนนเลย
มึงจอดขวางถนนเลย
สวยครับสวยสวยอย่างนี้เลย
ปิดเลยปิดเลย
อย่างนี้เลย
เอาแม่งเลยไหม
เนี่ย
ใจเย็นนะใจเย็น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 
หัวพร้อมหรือยัง
เล่นหัวตัดดีกว่าวะใส่เกาะก่อน
เอาเด้อ พร้อมยังพร้อมยัง
เราไม่วิ่งเราเน้นเดิน
มาเว้ยมาเว้ย
พูดนะสรุป
เราเรียกแทนตัวเองว่าอะไรดีพี่ห้ามอุ้มสลบห้ามพูดไม่เล่นปืนเราเรียกแทนตัวเองว่าอะไรดีพี่
ไม่พี่ถ้าตายแล้วไปอยู่ไหนอะพี่
500 โลถอยแน่เลย
ตายแล้วก็อยู่นี่แหละถ้าตายแล้วอยู่นี่แหละ
แล้วเราจะเล่นเดียนเดว่าอะไร
เราเรียกแทนตัวเองว่าอะไรดีพี่ แดนวรเวทไอ้เหี้ย
ยาวไปพี่ยาวไป
ชุดดำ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 
เปิดเลยพี่
คุยก่อนว่าเสียงต้องมาก่อนหรือเปล่า
เอาแม่งเลยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตายเลยตายเลยพี่
โอ้ยเหี้ยเพื่อนกูไปสัตว์
แดนตีอยู่เพื่อนเฮ้ย
ไม่ต้องถึงมือรุ่นใหญ่
เฮ้ยแดนตีอยู่เพื่อน แดนตีอยู่เพื่อน
รุ่นใหญ่ลงไปเล่นละ
ตายหนึ่งเว้ย
แดนตีอยู่เพื่อนเฮ้ย
ได้สิชุบอยู่ได้สิชุบอยู่กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อยเพื่อนชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่เกิดเกิดเกิด
ไอ้ชูปี้ชูปี้ชูปี้หน่อย
เฮียนายไม่ตัดเลยเฮีย
แท็กที่สภานะคะใครโดนปล้นกลับไปเอาแท็ก
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ชุดดำชุบเพื่อนหน่อยเฮ้ย
ชุบอยู่เฮ้ยชุบอยู่ชุบอยู่กันหน่อยกันหน่อย
ชุดดำชุบเพื่อนหน่อยเฮ้ย
เฮ้ยไปช่วยเพื่อนหลังบ้านเขาหน่อยเพื่อนเราโดนเพื่อนเราโดนหลังบ้านเขา เอ้ยเพื่อนโดนปล้นนักแท็กเฮ้ย
เกิดโอ้โหซัก
เพื่อนโดนปล้นนักแท็กเฮ้ย
ไม่สอมาสอมาสอมา
หยุดด้วยครับหยุดด้วยครับหยุดด้วยครับสองเรียนหยุดด้วยครับคุกเข่าครับสองเรียนคุกเข่าด้วยครับ
นั่งลงไปเลยค่ะ
สองโรงเรียนคุกเข่าครับใครไม่คุกเข่าจะรับการยิงนะครับ คุกเข่าด้วยครับ คุกเข่าไหมจะคุกเข่าไหม
<laughs>
เพื่อข้างบนหน่อยสุดามาช่วย
ไม่ไหวก็ต่อย
ครับไม่คุกเข่าให้ฝ่ายปกครองครับ
เตรียมครับฝ่ายปกครองฝ่ายปกครองเขาดื้อจัดการเลยฝ่ายปกครอง
แดนสี่ไม่ไหวก็ต่อยไปนะ
ค่ะเด็กคุกเข่าค่ะคุกเข่าค่ะคุกเข่าค่ะ
ฝ่ายปกครอง
คุกเข่า
ฝ่ายปกครองทำการยิงลูกซองได้เลยครับเขาไม่หยุดตีฝ่ายปกครองทำการยิงลูกซอง
คุกเข่า
เปิดก่อนครับฝ่ายปกครอง
แล้วกุญแจมือเขาไว้แล้วกุญแจมือเขาไว้เราไม่จับเราล็อกกุญแจมือเขาไว้ให้เขาคุกเข่า
คุกเข่าด้วยนะคะ
ฝ่าย ปกครองล็อกกุญแจมือเขาไว้ให้เขาคุกเข่า
คุกเข่าด้วยนะคะ
ฝ่ายปกครองยิงแล้วก็ล็อกกุญแจมือเขาไว้แล้วเขาเข่า
คุกเข่านะคะคุกเข่านะคะไอหัวมีเดียนคุกเข่า
ครับใครที่โดนล็อกมือคุกเข่าด้วยครับ
คุกเข่าด้วยครับใช่ครับ
ใครที่โดนล็อกมือคุกเข่าด้วยครับ
พอดีอยากเป็นสลิมครับโทษที
ดูแดนซีหน่อยครับไปปกครองดูแดนซีหน่อยครับ
เฮ้ยแดนสี่เขาเมากาวแล้วครับทางซ้ายเพื่อนผมโดนลุมมา
ไม่กลัวไปปกครองเลย
เฮ้ยเพื่อนผมโดนลุมมาทางซ้ายอ่ะโอ้โห
คุกเข่าด้วยครับคุกเข่าด้วยครับ
การระงับเหตุเหรออันนี้คือการระงับ
แม่ครับซื้อปลาแม่ครับไม่เกี่ยวครับ
คุกเข่าด้วยครับ
ปนครับปนเพื่อนผมครับปนเพื่อนผมครับปนครับ
สวยสวยครับสวยสวยครับเล่นดีมากครับ
ซื้อปลาแม่ครับไม่เกี่ยวครับผ่าน
คุกเข่าด้วยครับ
เฮ้ยเอาป้อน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 
โดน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 ตรงนี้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 มัน
เฮ้ย
มันนี่
คุกเข่าด้วยครับ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
คุกเข่าด้วยครับ
โดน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 
คุกเข่าด้วยครับ
เอาเลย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 
เฮ้ยอะไรล้มอะไร
สวยสวยสวย
ครับอะไรอะจะไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ
รออะไรอ่ะเรียกร้องดิ
ลูกดิไอ้ชุดดำนักน้ำเหี้ยอะไรอ่ะ
ฝ่ายปกครอง
มึงใส่ดิมึงใส่ดิเฮ้ยไอ้เหี้ยเราไม่ใส่ใส่ดิ
ไอ้เหี้ยตีใคร
กูโดนล็อกมือ
ฝ่ายปกครองยิงก็ล็อกมือเขา
ไอ้จุ๊บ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 เขาจุ๊บเขามาช่วยตีฝ่ายปกครอง
ฝ่ายปกครองยิงก็ล็อกมือเขา
เอาเลยเอาฝ่ายปกครองเลยเอาฝ่ายปกครองเลย
พี่เขาไม่มีน้ำแข็งแล้ว
มือเขาครับ
เอาฝ่ายปกครองเอาฝ่ายปกครอง
ยิงกันล็อกมือเขา
ก่อนไหมจะตีฝ่ายปกครองก่อนพี่
เอาฝ่ายปกครองก่อนเอาฝ่ายปกครองก่อน
ไปตีฝ่ายปกครอง
มือ
ไปปกครองหมดเลย
อุ้มไม่ได้อ่ะผมเอดีหมดแล้วอ่ะ
ปกครองคุกเข่าครับไม่งั้นคุณต้องปลดมือพวกผมนะ
ฝ่ายปกครองคุกเข่าเลยฝ่ายปกครองคุกเข่าเลย
จุ๊บจุ๊บจุ๊บปกครองมาปลดมือจุ๊บปกครองมาปลดมือ
เด็กนายอ่ะ
มึงชุบปกครอง
โอ้ยแดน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 สี่มองหน้าแดนสี่มองหน้าแล้วเนี่ย
แดนสี่ไม่ไหวว่ะเอาแม่งอีกดิเหี้ย
เข้าทำเกมเหรอ
ฝ่ายปกครองไม่มีแล้วมาดิ
เอาดิ
มาดิ
เอาแดนแดนสี่มอง
แล้วแล้วบัว
ตัวนี้มา
เอาแดนสี่เอาแดนสี่หมดแดนสี่หมดไอ้เหี้ยโดนล็อกมือสัตว์
ก็ปลดมือ
ไอ้เหี้ยโดนล็อกมือ ปกครองล็อกมือไว้ผมแล้วปกครองหมดมือ ไอ้ปกครอง
วิ่งหนีเอ๋
เฮ้ยไอ้ปกครองมึงปกมือกูดิ ปกครองปลดมือแล้วปลดมือแล้ว ปลดมือ ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
แล้วกูมาอะไรไงแล้วกูมา
เอามาดิ
จะหลุดจะหลุด
เฮียต้องโดนปลดมือตอนเนี้ยเดี๋ยวถึงจะสนุกไอ้เฮียถ้าโดนล็อกมืออย่างงี้แม่งไม่หนุกไอ้สัส ให้สภาปลดล็อกให้ได้ป่าวะ เฮ้ยปลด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 
ปลดดีกว่าปลดดีกว่า
ปลดปลดถ้ามึงปลดกูสนุกถ้ามึงปลดกูสนุกแน่เดี๋ยวกูจัดให้เดี๋ยวกูจัดให้เดี๋ยวก่อนจ้ะเดี๋ยวก่อน ไอ้เหี้ยตัวเต็มไอ้สัส ว่าไงว่าไงเดี๋ยวเคลียร์นี่ก่อน เอามาเลย
ไม่มีรักแล้วครับ
กูตายอ้อ
โอ้โหแถวนี้มีแต่ศพ
ไอ้เหี้ยโดนล็อกมือพลาดเลยสัส คนมันเยอะเลย
ไอ้เหี้ยไอ้นี่แม่งหนีตายเว้ย ดูดิไอ้นี่แม่งหนีตายไปนู่นเลยเกือบถึงหาด เฮ้ยเพื่อนโดน
เฮ้ยบังอยู่
บนรถเมล์พี่บนรถเมล์เห็นปะ ค้าข้างบนมา ครับ ได้แท็กบาร์มาให้ผมได้เลยนะ บอกเลย
เฮ้ยนี่พี่หมดแล้วอ่ะ
มาพี่ขึ้นมาขึ้นมาพี่วอขึ้นมา ขับรถแท็กขึ้นมาขับรถแท็กขึ้นมา
584 584
1786ครับ
ใครเอามาฝั่งนี้นะหลังรถบัสมา
1529ครับ
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วชุบ
650
เฮ้ยเรื่องกูหลุดเลย
650ครับ
โคตรมันเลยสัตว์
380ครับ
13อะไรนะเมื่อกี้
129
เก่งเดี๋ยวมาดิ
380
มาแดนสี่มาดิมาแดนสี่เหรอ
ใช่นะครับ6 647ครับ
ครับมี AED เหลือไหมครับ
มีครับมีเลข1005ครับขอแท็กนะครับไหนคนไหนจะเอา AED อ่ะ
อ๋อนะครับพี่
ผมครับ
ก็บอกแล้ว
380ครับ
ใครเอาแท็กนะ
1357ครับ AED ครับ
ผมครับพี่
1786ครับพี่ขอ AED ครับ
1805
พี่โตโยครับ1357ครับแท็ก
1357
เข้ามาแล้ว
หมดแล้ว AED หมด
เฮ้ยล่ะมันหมดผมแล้วพี่
มาแล้วพวกกูมาแล้ว
มาแล้วมา
พี่รีบไปก่อนไหมพี่
รถเยี่ยมเลย
ครับ มาแดนสี่มานี่มาหลังรถเมย์มาป้ายหน้ามา
เสียงตัวแหลมไหมนี่
แท็กมา
โอ้เต็มเลย
ครับเพราะป้ายนี้แดนสี่จองเนาะ
มันมีแต่เสียงมันไปไหนแล้ววะไอ้มอโคมอ
ไอพี่ใครมีเอพีไหมพี่
ไม่ตัวไหนฟิตฟิตก็เกาะกลางไหม
ไหนวะไอ้มอโคมอแก้มันอยู่
ไอ้ไปไหนหรอวะเมื่อกี้
โอ้ยไม่เกิดไอ้เหี้ย เอ้ยพวกเราไม่หายไปไหนหมดไร้สัตว์ ต้องเบิกใหม่ครับ
ลูกพี่ผมว่าเราย้ายไหม
เอาดิเอาดิไอ้ดึงเอาดิ
เออมันต้องรีใหม่
โอพี่กูก่อน
ต้องรีใหม่
เอ้ยเอารวยปะเนี่ยในโต เอ้ยในโตช่วยกูด้วยดิเพื่อน
ไม่กูไม่มี AED เพื่อน
โอ้ในโตเนี่ยโอ้เพื่อนโอ้
ไม่กูไม่มี dog tag กูไม่มี dog tag เพื่อนเขาให้รีแล้วเพื่อน
คุณไม่ชุบขึ้นมาสักคนเหรอ
เนี่ย AED จะหมดวะไปเอาที่ตู้แป๊บ นี่กูพกมา50-60 อันเลยนะ เฮ้ยชุบอยู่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 คนนั้นอ่ะเอ้าแคนเลยหัวแดงหัวแดงแคนเลย
โอเคพี่โอเคโอเค
กูได้ AED ละ เอาไว้นู่นได้ไหม
หมดเลยพี่วัน AED พี่
กูมีอยู่ เฮียเด็กวอลแดนวอลเวทเราต้องรีใหม่ว่ะ
ไหวพี่ตำรวจ
เฮียต้องรีใหม่เว้ย
มือเท่านั้นแหละพี่
ต้องรีใหม่เฮียโดนรับมือเยอะ
เทนของแล้วครับเทนหมดแล้ว
ไอ้สัตว์เอ้ยจะบอกอะไรต้องไปเซ็ตของนี่เหรอ
เทนหมดพี่
เอาแท็กเลยใช่ไหม
เอ้ย
เซ็ตแท็กเลยไหมพี่ อ้วน
เซ็ตเลยเซ็ตเลยเซ็ตแตกเลย ไอ้จิมก็บอกเลยจิม
584พี่ไม่หรอ
เอาไปจากกูไป
1229ครับมึงไปให้สภา277ครับ
สีดำเขามีเพื่อนเราอีกนะคะ
เคครับ
135
อยู่หลังไฟตรงโน้นเลยค่ะ
ใช่ถูก
ไปอุ้มหน่อยอุ้มไม่ไหวนะ
ขึ้นไปอีกอ่ะ
ค่ายทหารไหมพี่
ค่ายทหารก็ได้นะครับ
ค่ายทหารมันจีเหล็กป่ะ
เอามือเหรอครับไม่มีคน
คนมีทำนะพี่
ไม่มีคนจีเหล็กเลย
ใช่เหรอมันจะไกลไปป่ะแป๊บนึงนะขอดูก่อน
ใช่ไหม
เอา
เอาตรงไอ้นี่เหรอตรงร้านไอ้เนี่ยร้านที่งัดร้านอ่ะไอ้ริมเลอ่ะเออริมเลป่ะเดี๋ยวบอกให้ แดนสี่ริมเลแดนสี่ริมเล
เราไปตู้แดงก่อน
จานริมเลจาน
ได้เลยครับได้เลยครับ
ไม่อุ้มนะเว้ยก็คือถ้าจะจุ่มก็คือจุ่มตรงที่เขาตายเลยนะ อันนี้รู้เลยใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ผมแจ้งไปแล้วผมแจ้งทุกคนไปแล้วว่าไม่อุ้ม
ยังมีอยู่ยังมีอยู่เขาย้ำมาเมื่อกี้นี้ยังมีอยู่
ต้องคุยใหม่ เอาอะไรเค้ก
เป๋า1684พี่เพน5
764ครับ
เพน5ก่อ11
ผม
AD 2
1622ครับ
มึงเรียกอะไรนะ
1684พี่
ครับครับครับ
AD 2พี่
1649ครับ
ผมครับ
ไว้อยู่ไหนเรา
ผมเลข1340พี่เพน9ขอ15 AD 5พี่
เฮ้ยกูไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นไอ้เหี้ยแบ่ง
ไปตู้ไอ้แบ่งกันก่อนใครเยอะก็แบ่งไป
เลยเลย
เดี๋ยวอ้วนเปล่าอะไรอ้วนเปล่าอะไร
ใครเยอะแบ่งกัน
005ไม่พี่แบ่งของมันเลยพี่แบ่งของมันเลยพี่แบ่งของมันเลยไม่ตอนนี้ผมยังแบ่งได้อยู่ผมยังแบ่งบางอย่างได้อยู่
พี่โดมมี
ใครเอากรอบไหมมีอยู่
มาเดี๋ยวนาย
เลข591
กระเป๋า1257ขอได้ไหมเกาะ12ครับ
กระเป๋า66 647ครับพี่
1287ก่อน
9
อันเก่าอยู่ไม่ต้องไหน
แบ่งกันไปเอาใครเอาไหม
1287ครับ1287ครับพี่
ไม่เป็นไรเล่นต่อเลย
มี AD บ้างไหมคะพี่
มีครับมีกระเป๋าอะไรครับ AD มาได้เลย
ขอ AD นะครับพี่131ครับ
11842ครับขอ AD 1842
ใช่ปะ
กับเกาะ
ยัง1005
786ครับพี่
1649พี่เพน10
14 1439ครับพี่
ขอเกาะ3ตัวได้ไหมครับพี่
สับเพกูจะหมด
อะไรกระเป๋าอะไร
741พอละแค่นี้แหละพอละ
ขอ AD หน่อยพี่1413พี่
ไอสัตว์
ได้ขอ AD หน่อยเดี๋ยวไล่ชุบให้
มีอะไรไหม
1 8
AD ครับ1057
เอา AD
ขอเกาะสัก3ตัวได้ไหม
เลขกระเป๋าอะไรครับ
842ครับ
ไม่เอาพี่
1764ครับ
ขอเกาะได้ไหม
ครับผม
131ครับ
1439ครับพี่
ทุกคนเช็ค dog tag ด้วยนะครับ
มีเพนเพนไม่ได้นี่
1877ครับพี่
เอาอะไรครับ1877
เราเอาอะไรกอดกับชุบครับพี่ให้ผมชนะชัวร์ผมยังไม่ตายเลย
1764พี่ขอเกาะ
1786ขอก่อนได้ไหมครับ
เออ
1786ครับ
ตัดไม่ค่อยเสียวเลย
เพนไม่ได้ไหมพี่หรือไม่ได้
ไม่น่าได้นะ
โอเคครับ
เอาอะไรครับ1395
1295เอาเกาะครับ
3380ขอเกาะด้วยครับ
เรียกอะไรนะ
650หมดละผมหมดละผมหมดละผมหมดละหมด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 เลยอ่ะเฮ้ยโตโยพากูไปตู้เลยดิกูไม่มีเกาะเล่นเลยอ่ะ
กินข้าวแป๊บนึง
เดี๋ยวพี่ไปขนมาช่วยเขาอีก
เดี๋ยวช่วยขน
เดี๋ยวค่อยกิน
พี่ลงไปขนด้วยพี่
ครับพี่
อันนี้ว่าได้ไปแยกไปเติมของบ้านหรือว่า
เดี๋ยวผมกำลังจะไปเติมของแล้วมาเซ็ตให้เขาครับ
โอเคโอเค
ครับผม รอ
รอ
รอกูว่ารอนี่ง่ายกว่าเดี๋ยวกูกับพี่ลงไปขนมาง่ายกว่า
โอเคพี่
เอาตู้หมูแล้วกันพี่หรือว่าอะไรเนี่ยใกล้กว่า
ตู้หมูก็ได้ตู้หมูก็ได้
พาแล้วของจริงกัน